เมืองมัลลิกาที่เที่ยวแบบไทยๆย้อนเวลาหาอดีตกันครับ ครับสวัสดีครับในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ใครกำลังมองหาที่เที่ยวใหม่ๆใกล้กรุงเทพขับรถเพียงแค่สองชั่วโมงก็มาถึงแอดขอแนะนำที่นี่เลยครับเมืองมัลลิการศหนึ่งสองสี่ที่เที่ยวแห่งใหม่ที่จำลองเมืองโบราณในช่วงยุคสมัยรัชกาลที่ห้ามาไว้ที่นี่ครับภายในเมืองมัลลิกาจะมีทั้งบ้านเรือนทรงไทยนะครับย่านร้านค้าสะพานข้ามน้ำและยังมีบรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่แต่งชุดไทยโบราณด้วยครับให้ความรู้สึกเหมือนเราได้ย้อนเวลากลับไปในสมัยนั้นจริงๆเลยครับอีกทั้งยังมีบริการให้นักท่องเที่ยวได้ร่วมแต่งกายชุดไทยเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศได้ด้วยนะครับที่แห่งนี้จะน่าสนใจและสวยงามแค่ไหนตามแอดมาได้เลยขอรับ เมืองมัลลิการศหนึ่งสองสี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวในรูปแบบเมืองโบราณจำลองตั้งอยู่ตรงทางเข้าปราสาทเมืองสิงห์อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีครับซึ่งห่างจากตัวเมืองกาญจนบุรีสามสิบสองกิโลเมตรภายในพื้นที่หกสิบไร่นะครับจะเป็นการนำเอาวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาว